สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับสู่คลิป gameplay ลูฟี่เกียร์ห้าร่างใหม่นะใน ไอ ดี ของผมเองนะผมก็ผมแบบยัดเศษเวลร้อยไปเลยนะเพราะว่าอาจจะดีสำหรับอนาคตในการทำ sup นะผมก็ถือว่าคุ้มนะผม ยัดเศษไปนะโอเค เปิดมาผมขอแปลงเป็นหัวยักษ์แล้วไปธงกลางก่อนเลย มา โอ้โหน้องนามิโอ้โหสบายสบายฮะ ช็อตสายฟ้าเติมด้วยให้เราหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้นี่เขาต่อยไปหมัดหนึ่งสองหมื่นนะผมดึงธงกลางไปเลย พอเป็นร่างคนยักษ์แล้วเนี่ยลูฟี่เนี่ยจะดึงไม่สนคนนะฮะ โอเคอ๋อได้ยังไงปู่ปู่โอ้โห หนึ่งหนึ่งกับปู่นี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่เลย <laughs> โอเคโหกันไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ โอ้ยปู่ตีแข็งผมหนหนีก่อนแหละไปละใครอยู่ก็อยู่ เฮ้ยอันนี้ฐานเราดีกว่าโหผิดทางผิดทางอื้อ โดนจนได้แต่ว่าธงทีมเรายังนำอยู่นะ เออแต่ผมคิดว่ามันก็ พอจะรับมือปู่กราฟได้บ้างนะผมแต่ว่าคือก็คงจะไม่ไหวแหละ <laughs> เอาจริงๆอะถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยผม เอถ้าเจอปู่นี่ผมหนีก่อนเลยอะ มา เพื่อจะธงตามแล้วตอนนี้ โอเคโอ้ฝั่งมันมันบุกธงมาแล้วนะฮะ Perfect Dodge ได้ผมนี่ไงโอ้เกาะแตกไปฮะขยายร่างใหญ่ก็นี่ไงสกัดการดึงธง กลายเป็นหัวโต ไปไหนปู่ไปไหนไปไหนไปไหนฮะโดนยิงหลังหน่อยอือหมื่นสาม โอเคปู่ยังไม่ตายว่ะผมเล็งละเล็งละ ขอโดดไปหาหน่อยนี่ธงใกล้แล้วก็ต่อยอือตาย <laughs> ตายแบบงงๆเอ้ย โอเคเอ้าสบายดึงนอกธง ไม่โดนเอ่อ skill ลุงแสงนะผมแต่ถึงโดนก็ไม่แรงขนาดนั้นนะ เอ้าโอ้ย ลุงแสงจิ๊บล็อกหลบล็อกหลบนี่ไงไก่ล่างยักษ์ ยังไงตีหนึ่งทีอืมเฮ้ยไปไหนละ ไม่เป็นไรหัวโตฮะ ไปบุกฝั่งนู้นเลยนะผมเฮ้ยปู่กราฟใกล้ตายแล้วยิง เอ้าไม่โดนเว้ยโหนามิยังไงนามิโดนไปสองหมื่นก่อนเลย ขอดึงธงหน่อย อุ้ยโอ้โห knockback ลุงแสง นะธงนี้ก็ได้ธงนี้ก็ได้ เอ้ยขอขวดขอขวดเอ้ยโอ้ตัวก็ใหญ่โดนแย่งได้ไง ใจเย็นนะนามิโอ้โหเยอะจังวะ <laughs> ขอ skill หัวโตทำลายเกาะปูก่อนเลยนะจะได้สู้ง่าย นี่พ่นใส่เลย ต่อยหนึ่งทีไม่โดนอีก กลายเป็นตัวเล็กแล้วก็ต่อยอีกหนึ่งทีหมื่นหกเว้ย แล้วก็โดดแล้วก็ต่อยลงพื้นนี่อยู่กับที่งงงงงงเหมือนกันนี่ไง Perfect Dodge เอ้ย Perfect Guard โอ้ย อูสามตัวแล้ว ต่อยไปไม่โดนอีก Perfect Dodge ได้อีกนี่ไง Perfect Guard ได้เหมือนกันเว้ย ดึง พื้นเด้งดึงพื้นเด้งดึง โอ้ย knockback โอ้แต่ว่าเพื่อนเอาอยู่ใช่ไหมผมยื้อเวลาไปให้ไง สองตัวเลยมั้งเนี่ยสองตัวสามตัวโอเค โอ้แต้มเจ็ดพันแปดร้อยนี่สายวิ่งนะเนี่ยไม่ใช่สายโล่ โอ้โหเล่นสนุกมากเลยนะผมตัวละครตัวนี้นะ มาดูเกมต่อไปกันดีกว่านะผมเปลี่ยนด่านกันบ้างนะฮะ โอ้โหด่านนี้น่าจะเล่นยากเนี่ยผมไปดึงธงดีก่อนเลย ชึบโอเค skill พุ่งคุณเอาเสร็จแล้วได้ดึงธง มาขอธงไกลสุดอืม นี่แล้วก็ลงมาตรงขอบธงพอดีก็ดึงได้เลยนะผม โอเคได้ธงแล้ว โอ้เพื่อนเราดึงธงนะมีคนยักษ์เหรอรอ ต่อยสักหมัดอืม โอเคกลายร่างเป็นคนยักษ์ฮะ โอ้ฝั่งนู้นก็โดนดึงเหมือนกันว่ะ ลูฟี่มันก็มีนะฝั่งนู้น แต่ว่า ฝั่งนี้ก็จะโดนดึงนะฮะแต่ว่าผมไปฝั่งนู้นก่อน อุ้ยโอ้โหโอ้หัวชนกันโอ้โหโหเจ็บไหมเนี่ยสามสี่หัวอืมโดน perfect dodge เอ้ย perfect guard อืม ดึงฮะ โอเคโหอะไรวะเนี่ย โดนดึงรัวๆเลย โอ้ย meta นี้ต้องการคนเล่นสายโล่โอ้ นี่ไง ขอดึงมาก่อน โอเคได้ธงครับ อะไรอะไรอุ้ย นี่ไงไปเลยหมัดหนึ่ง โอ้ยโอ้โห ตีธรรมดาตีธรรมดาไปก่อนที่จะรู้ สบายสบายรับมือไหวโอเคหัวโตอืมพ่น อือหือแต่ว่าโดนต่อยนะฮะโอ้โหฝั่งนู้นติดบูทครับ แต่ว่าทีมผมธงยังนำอยู่นะฮะสถานการณ์ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเอาลูฟี่มาอีกหนึ่งรอบแล้ว โอ้ย ทีมเราลูฟี่เยอะซะด้วย มาโชคดีฝั่งนู้นไม่มีกราฟนะครับผม ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวโหลูฟี่สามตัวตรงนี้เลยเหรอ <laughs> เยอะเกินเยอะเกินกระจายกระจายเดี๋ยวรอเล็ง ธงข้างล่างนะเดี๋ยวจะโดดลงไปแบบใช้ skill ให้มันตกใจนี่ไงอืมเอ้าหายไปไหนก็อยู่นี่นี่ไงจะบินไปไหนจะบินไปไหนดึงเลยแล้วกัน โอเค โหเกือบห้าศูนย์แล้วเนี่ยโอ้ ที่ผมไม่มีสายโล่นะฮะ โอเคทีมนู้นก็ไม่มี ยังไงหัวงับหัวแล้วก็พ่นอืมดึงเลย โอเค ไก่ล่างเหรอต่อยไปคนละหมัดตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โหไปกาดได้ หนีละ อืม ต่อยไม่โดนว่ะ โอ้โห ผมต้องการได้เป็นคนยักษ์นะ ดึงธงนะ นี่ต่อยไปหมื่นหกดึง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  จุบจุบดึงโอ้ยทันเว้ย สามสองหนึ่งโอเคแต้มแปดพันโอ้โหไม่ได้เป็นสายวิ่งนะเนี่ย แต้มแปดพันเลยเหรอ มาดูเกมต่อไปนะผมทีมเราเนี่ยมีสายโล่นะตามที่เป็นคุณลุงเซตโต้นะผมโอ้ฝั่งนู้นมี ลูฟี่เกียร์ห้าสองตัวเอ๊ะแปลกๆนะผมคนนึง โอ้ลูฟี่เกียร์ห้าร่างแรก มาหนึ่งกลางเลยเพื่อน โอเค perfect guard นะ ต่อยไปไม่โดน perfect guard อีกรอบตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาเฮ้ยมาไงเนี่ยโอ้โหเสียธงนะไม่เป็นไรดึงคืนได้ครับผมร่างยักษ์เราดึงไม่สนคน โอ้ไปนู่นละมาดึงดึงดึง โอ้ให้ลูฟี่ ดึง โอ้ย เสียเวลาไหมเนี่ย โอ้โห ดึงเราดึงได้อยู่แล้วผมว่าแต่ว่ามัน knockback บ่อยไปว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงไป นี่ อ่าสบายแล้วอย่างนี้ โอเคเลย ต่อยไปหนึ่งหมัดที่สลุ perfect guard นะครับแล้วก็หัวโตไปละไม่อยู่แล้วเสียเวลาอุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดติดโอ้ย โอ้ต้องวนกลับมาที่เดิม บังคับด้วยคอมมันลำบากนิดนึงเนี่ยโอเค ดึง เอ้ยเอ้ยคุณซันจะโอ้ยนึกว่าจะ skill ใส่ นี่ไงต่อยไปเลย ไคโดเอาตายดิ เขียดึงแล้วตรงนี้ ได้ธงนะสบายครับผม อุ้ยฝั่งนู้นมีกราฟนี่หว่า สวยแล้วแบบนี้ โอ้โห มาไหมกราฟของหัวโตก่อนนี่ขอทำลายเกาะกราฟก่อนนะ นี่ไง ทำลายเกาะทำลายเกาะไปก่อนจะได้สู้ง่ายขึ้น โหติดบูทอีกไม่ง่ายละสู้ไม่ง่าย <laughs> ต่อยไปเอ้ยหมื่นห้าว่ะ ยังไงยังไงบริการไม่โดน โหต่อยอย่างแรงติดบูทด้วย โอเคผมโอ้ยสวยบริการได้ฮะขอดึงเลยละกัน โอเค โอเค แล้วก็หัวโตไปละไม่อยู่แล้วยังไงลูฟี่นี่ไง perfect guard โอ้โหต่อยเลยหันมาสวน โอเคกลายเป็นตัวเล็กก่อนนะแล้วก็ นี่ไงวะไปต่อยหลังโดนไหมไม่รู้ skill ต่อยเอาไม่โดนอีก เอ้ย โดนไคโดตีอะ โอเคที่ผมยังได้อยู่นะฮะ เพราะเหมือนจะมีคุณลุงเซตโต้คอยเติมเกียรติธงให้นะผม meta นี้ต้องการใส่เร็วสักคนสองคนในทีมนะ <laughs> ไม่ใช่เล่นลูฟี่กันหมดนะผม โอเค มา สามต่อสองธงสิบกว่าวิอุ้ยเอาสวยแล้วธงตาม เอาสวยเพื่อน ดึงคืนได้ฮะยังไงลูฟี่จะไปไหนเอาไปเลยหมื่นสี่ จะไปดึงธงเหรอธงกลางต้องทิ้งแล้วผมว่าเดี๋ยวสกัดไว้ นี่ไงสกัดไว้ก่อน เฮ้ยทีมผมหลุดไปนะเออแต่ว่ายังได้อยู่นะครับผมเห็นยืนนิ่งโอเค มันดึงไม่ทันนะผมฝั่งนู้น ขี่ได้ วี พี เฉย มาดูแมตช์นี้กันบ้างนะโอ้โหทีมผมบอกเลยว่าจัดเต็มนะลูฟี่แกห้าทั้งสี่คนเลยนะครับผมโอ้แชงแชงนี่กับร้องไห้นะผมผมต้องร้องเพื่อนเดี๋ยวขอให้สุ่มได้นะ มา ขอหัวโตก่อนเลยไปตรงกลาง ชนอือเดี๋ยวผมขอแยกไปตรงนี้ดีกว่าเพื่อนน่าจะดึงตรงกลางนะ อ้าวเฮ้ยไม่มีใครดึงตรงกลางเลยดีกว่าฝั่งนู้นก็ไม่ดึงนะผมมาดึงตรงนี้ก่อน โอเคเอาแชงดึงตรงกลางไปแล้วนะฮะ ศึกโดนระหว่างลูฟี่เกียร์ห้าโอ้โหโอ้โหโดนโดนปลาไปก่อนเลย ระวังปลาด้วยนะเพื่อนต่อยไปหนึ่งหมัดไม่โดนนะ กลายเป็นตัวเล็กก่อนแล้วก็ต่อยไปเลยอืมติดสันอยู่หรอแล้วก็พุ่งมาธงแรกไม่ไง กายร่างยักษ์ว่าไงแชงว่าไงขอดึงเลยแล้วกัน สบายสบายเออ หัวโตแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยแหละอืมอย่าดึงนะอย่าดึง โดนดิมีนามิอยู่ด้วยสบายละ พ่นใส่เลยแล้วก็ perfect guard สวยครับตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาอืมตายไปดิแชง ทีมผมติดบูทนะฮะ แล้วก็เอ้าโอ้โหนามิดึงดื้อๆอย่างนี้เลยดึงคืนได้ฮะ เดี๋ยวดึงคืน perfect guard ต่อยไปหนึ่งที ดึงอ้าวโอ้โห knockback เอ้าโถ่เอ้ย โอเค เอ่อเดี๋ยวผมขอดีดตัวไป ธงไกลสุดก็คือธงนี้นี่ไง ก็ดึงขอบธงไปเลยได้ฮะ มาอุ้ยเอ้า ชนคิสรุนะผม ยังไงยังไง skill ใส่ได้แล้วอย่างนี้เอ้าหายไปไหนโอ้ย ไม่ตายไม่ตายตีธรรมดาโอ้ย ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่เจ็บไม่คันเลยคิสรุ ดีดตัวนี่ก็ต่อยลงที่เดิมไอ้เรา กายร่างยักษ์ มาต่อยสี่หมื่นอ่ะเมื่อกี้นี่ไงไปกาด หัวโตแล้วก็วนวนวน <laughs> เออโอ้โหแต้มเจ็ดพันเนี้ย สุดยอดนะผมตัวนี้เล่นโคตรสนุกนะผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะตัดสินใจได้ผมว่าจะสุ่มหรือว่าไม่สุ่มนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ